ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การเรียนการสอนรายวิชาจิตวิทยากับชีวิตประจำวัน ผมอาจารย์ณัฐวัฒน์ล่องทอง ผู้สอนรายวิชานี้ และทีมคณาจารย์อีกสองท่านคืออาจารย์แสงเดือนยอดอัญมณีวงศ์และอาจารย์นันทกาฟูศรีกุล เราทั้งสามคนจะทำให้ท่านได้เรียนรู้และก็เข้าใจตนเองและผู้อื่นด้วยความรู้ทางจิตวิทยา ทุกท่านพร้อมกันหรือยังครับ จากแบบประเมินที่ได้ทำไป คงพอจะรู้คร่าวๆแล้วนะครับว่า อุปนิสัยเพื่อพัฒนาสู่ผู้มีประสิทธิผลสูง นั้นจะประกอบด้วยอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า เจ็ด อุปนิสัยเพื่อพัฒนาสู่ผู้มีประสิทธิผลสูงนั้นคืออะไร เจ็ด อุปนิสัยเพื่อพัฒนาสู่ผู้มีประสิทธิผลสูง เป็นแนวคิดจากหนังสือที่รับความนิยมมากที่สุดในโลก มีการแปลในภาษาต่างๆ มากกว่า สามสิบสี่ ภาษา จำหน่ายไปแล้วมากกว่า สิบห้า ล้านเล่มทั่วโลก ซึ่งเขียนโดยนักจิตวิทยาที่ชื่อ สตีเวน อาโควี ที่กล่าวถึงอุปนิสัย เจ็ด แบบเพื่อการพัฒนาสู่ผู้มีประสิทธิผลสูง โดย เจ็ด อุปนิสัยนี้กล่าวโดยสรุปได้ดังนี้ สาม อุปนิสัยแรกจะเป็นส่วนของการเอาชนะตนเองประกอบด้วยอุปนิสัยที่หนึ่งคือ ต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นทำก่อน อุปนิสัยที่สอง คือเริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ และอุปนิสัยที่สามคือ การลำดับความสำคัญ อุปนิสัยที่หนึ่งต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นทำก่อน หรือเรียกว่า be proactive หมายถึง การรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตนเอง โดยรู้ว่าอะไรบ้างคือสิ่งที่เราควบคุมได้ การแสดงออกของคนที่ proactive จะเลือกอย่างมีสติ คิดก่อนทำ ตอบสนองสิ่งต่างๆ อย่างมีทางเลือก หมายความว่า คนที่ proactive เชื่อว่าการเลือกทำสิ่งใด เราจะมีความสามารถในการเลือก และรับผิดชอบต่อการเลือกของตัวเอง ไม่ใช้เพียงอารมณ์หรือความรู้สึก นอกจากนี้คน proactive ยังขยายขอบเขตความสามารถของตนเองในการจัดการสิ่งต่างๆที่จัดการได้ เน้นการป้องกันมากกว่าการแก้ปัญหา ดังนั้นคนที่ proactive มักจะวางแผนล่วงหน้า หาโอกาสในการป้องกันปัญหามากกว่าแต่ที่จะคอยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่เพียงอย่างเดียว อุปนิสัยที่สอง คือเริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ การจะทำสิ่งใด เป้าหมายคือหัวใจสำคัญ หลักการของการเริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ คือการตั้งเป้าหมายในใจ และทำสิ่งที่เป็นเป้าหมายในใจให้เป็นจริง โดยทำให้เป้าหมายชัดเจน มีทิศทาง มีแนวทางในการลงมือทำ โดยใช้อุปนิสัยที่หนึ่งร่วมด้วย ดังนั้น เราจะรู้ขอบเขตและกำลังของตัวเองเพื่อไปสู่เป้าหมายโดยไม่หลงทาง สาม ทำตามลำดับความสำคัญ อุปนิสัยที่สาม ลำดับความสำคัญ เป็นเหมือนภาคปฏิบัติของอุปนิสัยที่หนึ่งและอุปนิสัยที่สอง คือการจัดการบริหารเวลาเพื่อทำสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก่อน เพราะส่วนใหญ่เรามักจะถูกแทรกแซงความสนใจไปกับเรื่องเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ ส่วนเรื่องที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เป็นการช่วยทำให้เพิ่มศักยภาพต่อการบรรลุเป้าหมาย เช่น การพัฒนาตัวเอง การออกกำลังกายเป็นต้น สาม อุปนิสัยต่อมาจะเป็นส่วนของการสร้างสัมพันธภาพ หรือการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย อุปนิสัยที่สี่ คิดแบบชนะชนะ อุปนิสัยที่ห้า เข้าใจผู้อื่นก่อนให้ผู้อื่นเข้าใจเรา และอุปนิสัยที่หก ประสานพลัง เริ่มจากอุปนิสัยที่สี่ คิดแบบชนะชนะ คนส่วนใหญ่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กให้มีแพ้มีชนะ แต่ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ ควรคิดแบบทุกฝ่ายได้ประโยชน์ คิดถึงคนอื่นและตัวเอง โดยหาทางออกที่ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ อุปนิสัยที่ห้า เข้าใจคนอื่นก่อนจะให้คนอื่นเข้าใจเรา ความเข้าใจเป็นกุญแจสำคัญของการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคล เป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในชีวิต และการแสดงความเข้าใจใครสักคนหนึ่ง สิ่งที่สำคัญก็คือการฟัง การฟัง ฟังด้วยหู และฟังด้วยหัวใจ ฟังด้วยความรู้สึก ฟังความหมายที่แสดงออกมา ถ้าฟังได้ดี เราก็จะเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นได้ดีด้วย อุปนิสัยที่หก ประสานพลังสร้างสิ่งใหม่ คือการนำความสามารถของแต่ละบุคคลมารวมกัน โดยเกิดจากการยอมรับในคุณค่าของตนเอง และเข้าใจในความแตกต่างระหว่างบุคคล เป็นการประสานความต่าง ร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์ และการนำส่วนที่ดีของแต่ละบุคคลรวมกันเพื่อความสำเร็จ ส่วนอุปนิสัยสุดท้าย เป็นอุปนิสัยของการเติมพลังชีวิต คืออุปนิสัยที่เจ็ด หมายถึงการลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ ลับเลื่อยให้คม หมายถึง การแสวงหาความรู้ใหม่ๆ ให้แก่ตัวเองอยู่เสมอ ทั้งทางด้านกายภาพ เช่น การออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ ด้านอารมณ์ เช่น การมองโลกในแง่ดี คิดในสิ่งที่ดี ทำความดี สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น เอาใจเขามาใส่ใจเรา และการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ด้านสติปัญญา เช่น การอ่านหนังสือ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการเดินทางหาประสบการณ์ต่างๆ การเข้าร่วมอบรมสัมมนาในหลักสูตรต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเอง รวมทั้งการพัฒนาด้านจิตวิญญาณ เช่น เข้าวัด ทำบุญ ปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่การอยู่กับธรรมชาติ เจ็ด อุปนิสัยเพื่อพัฒนาสู่ผู้มีประสิทธิผลสูงนี้ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาตัวเอง หากเริ่มต้นอย่างตั้งใจ ใส่ใจ เราก็จะสามารถพัฒนาตนเองให้ใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ ลองไปฝึกกันนะครับ